ไม่หลาบไม่จำ สดสดร้อนร้อนๆ ไอเหม็นมันย่อง ตัดลวดหีบเพลง ดอดตัดลวด แต่โดนตัดหน้า ทหารเขมรป่วนช่องอานม้า ทหารไทยไม่ทน สวนกลับไวเหมือนลวดดีดเปรี้ย ถ้าคิดว่าตัดลวดหนาม คือภารกิจง่ายๆ เหมือนตัดผม ต้องคิดใหม่ เพราะนี่ไม่ใช่ร้านเสริมสวย แต่เป็นแนวเขตประเทศไทย และเกมนี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครมาเล่นโง่ๆนะไอเหม็น เหตุการณ์สุดป่วนระทึกกลางวันแสกๆ ที่ช่องอานม้า ฝั่งทหารกัมพูชา สวมบทสายลับ เดินย่องเงียบๆ มาแบบไร้เสียงกลอง แต่ดันลืมไปว่าลวดหนามไทยไม่ใช่แค่ลวดหีบเพลงธรรมดา เพราะมันมีพลังศักดิ์สิทธิ์ฝังหัวใจคนไทยทั้งชาติ แผนตัดลวดเงียบๆ แบบไม่มีใครรู้ แต่ความซวยมาเยือนพวกมึงแล้วไอ้เหม็น เมื่อทหารไทยตาไวกว่าเหยี่ยว บินมาเร็วกว่า Wi-Fi พร้อมตะโกนถามแบบไทยๆว่า ไอ้เหม็น พวกมึงมาทำอีหยังวะ เสียงสั่งหยุดดังกว่าไซเรนโรงพัก ทหารเขมรถึงกับผงะ ถอยหลังแทบไม่ทัน ในใจคงคิดไม่น่ามาเลยตู ฝ่ายไทยไม่รอให้ซ้ำรอย ลวดที่ถูกตัดโดนขึงกลับในทันที เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัดลวดธรรมดา แต่มันสะท้อนเกมจิตวิทยาระหว่างชาติ ฝ่ายตรงข้ามอาจพยายามขยับทีละนิด หวังให้เราถอยทีละก้าว เหมือนเล่นหมากรุก แต่อยากโกงตามนิสัยไอ้เหม็น แต่ฝ่ายไทยไม่ได้อ่านตำราอย่างเดียว เราเล่นด้วยหัวใจคนรักษาแผ่นดิน ที่รู้ดีว่าเส้นลวดหนึ่งเส้น อาจเท่ากับเส้นแบ่งศักดิ์ศรีของชาติ เพราะที่นี่คือบ้านเรา ทหารไทยไม่ใช่แค่คนถือปืน แต่คือผู้เฝ้าแนวชายแดน ที่ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาแหย่ลวดหนามเล่น ลวดหนามไทยจึงไม่ใช่สิ่งกั้นธรรมดา แต่เป็นลวดศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดิน ลวดจะถูกตัดได้ แต่ศักดิ์ศรีทหารไทยไม่มีวันขาดหรอกนะไอเหม็น ฝากกดไลค์กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTV เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ ในคลิปต่อๆไป สุมาลี หมีเทาดำ รายงาน